จากพังงาไปที่นครศรีธรรมราชกันบ้างนะครับพ่อเมืองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็สั่งเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับแล้วก็มีการเร่งให้ความรู้กับจิตอาสาด้วยไปติดตามกับสุนิสาแสงระวีครับ
ต้องใช้กระสอบเท่าไหร่
ฝายมีชีวิตที่ได้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งศูนย์ห้ากรมทหารปืนใหญ่ที่ห้าพร้อมด้วยประชาชนจิตอาสาที่เข้ามาช่วยกันตักทรายใส่กระสอบแล้วนำไปวางเป็นแนวฝางลำคลองเสาธงที่รับน้ำจากเทือกเขาหลวงซึ่งลำคลองแห่งนี้จะมีน้ำหลากลงมาทุกปีค่ะตำบลท้ายสำเภาถือเป็นจุดรับน้ำจุดแรกๆของพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะวันนี้หลายภาคส่วนได้ร่วมมือกันสร้างฝายเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น หวังว่าจะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ค่ะนายสันเพชรทันรายกำนันตำบลท้ายสำเภาอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชที่นำจิตอาสาเข้ามาช่วยทำฝายเล่าให้ทีมห้าอาสาเพื่อประชาชนฟังข่าวว่าสำหรับฝายมีชีวิตตัวนี้ทุกปีก็จะมีการซ่อมแซมค่ะเนื่องจากว่าน้ำที่มามากทำให้ฝายตัวนี้พังทุกปีค่ะสำหรับฝายตัวนี้เป็นต้นน้ำของคลองเสาธงที่มาทำฝายไว้ตรงนี้เพื่อต้องการชะลอน้ำค่ะให้ชาวบ้านได้เก็บของขึ้นที่สูงก่อนที่น้ำจะมาถึงบ้านค่ะ
จากบทที่ทดสอบที่ที่ผ่านมานะครับจากน้ำจากที่มีฝายมีชีวิตนะครับกระแสน้ำจะลดลงนะครับวันนี้จะจากระดับเดิมนะครับที่ท่วมบ้านเรือนของราษฎรและท่วมท่วมพืชผลทางการเกษตรนะครับวันนี้สามารถช่วยได้นะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของการสร้างฝายมีชีวิตครับ
ท่านผู้ว่าอภินันท์เผือกผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเดินหน้าขับเคลื่อนการป้องกันอุทกภัยด้วยการลงพื้นที่ให้ความรู้และแนวทางให้ประชาชนจิตอาสารวมทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้เตรียมความพร้อมด้วยการให้มีการจัดเวรยามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะเพื่อคอยแจ้งเตือนให้กับประชาชนได้รับรู้รับทราบก่อนที่อุทกภัยจะมาถึงค่ะ
ครับอีกส่วนหนึ่งก็คืออยากจะเรียนพี่น้องประชาชนว่า เราจะมีสัญญาณเตือนภัยนะครับที่จะแจ้งให้ท่านทราบไม่ว่า เหตุเหตุเนี่ยจะเกิดช่วงไหนก็แล้วแต่อาจจะช่วงที่ท่านท่านนอนหลับอยู่แต่จะมีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยไปเข้าเวรเตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเน้นออกเสียงตามสายนะครับแล้วก็เสียงบูดสัญญาณนะครับทั้งเสียงตามสายแล้วก็บูดสัญญาณเนี่ยนะครับจะแจ้งไปยังพี่น้องประชาชนเมื่อท่านได้ยินสัญญาณเตือนสัญญาณบอกเนี่ยขอให้ท่านปฏิบัตินะครับตาม ที่เจ้าหน้าที่เขาได้แจ้งนะครับตามเสียงตามสายนะครับ
ในส่วนของภาพรวมทั้งจังหวัดท่านผู้ว่าอภินันท์เผือกผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวว่า ในส่วนที่ยังเป็นห่วงก็จะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะ เนื่องจากโครงการพระราชดำริที่ใช้งบประมาณถึง เก้าพัน กว่าล้าน แต่ยังไม่แล้วเสร็จค่ะ หากโครงการดังกล่าวแล้วเสร็จ พื้นที่ลุ่มต่ำทั้งหมด น้ำก็จะไม่ท่วม แต่โครงการดังกล่าวคืบหน้าไปแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ตอนนี้ตนได้เร่งรัดให้ผู้รับจ้างนำเครื่องมือหนักเข้ามาอย่างเต็มกำลังค่ะ ก็จะบรรเทาผลกระทบได้มากอย่างแน่นอนค่ะ
คือจริงๆแล้วตรงนี้มีโครงการพระราชดำรินะครับซึ่งมีงบถึง เก้าพัน กว่าล้าน ถ้าโครงการนี้สำเร็จเนี่ยแม้แต่พื้นที่ลุ่มต่ำนี่น้ำก็จะไม่ท่วมแต่ว่าตอนนี้โครงการตรงนี้เราก็ผมเองก็คุยกับทางชลประทานและผู้เกี่ยวข้องว่าทำยังไงที่จะจะเร่งรัดการดำเนินการให้มีความคืบหน้านะครับตอนนี้ก็ความคืบหน้าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่คิดว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับตอนนี้ทางผู้รับจ้างเนี่ยนะครับก็พยายามพาเครื่องจักรเครื่องกลเนี่ยเข้ามาอย่างเต็มกำลังก็คิดว่าโครงการก็จะคืบหน้าอย่างรวดเร็วตรงนี้ก็คงจะบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นได้มากพอสมควรครับ
สำหรับปีนี้ท่านผู้ว่าบอกว่าน้ำน่าจะมากกว่าทุกปีค่ะ ทางนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชน รับฟังข่าวสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมยกสิ่งของและนำสัตว์เลี้ยงขึ้นที่สูงค่ะ และได้กำชับให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆ เตรียมพื้นที่อพยพ หากเกิดอุทกภัยขึ้นจริงค่ะ ดวงคำปิ่นใจถ่ายภาพ สุนิสาแสงระวี ห้าอาสาเพื่อประชาชนรายงาน
ขอบคุณคุณสุนิสาคุณดวงคำค่ะ